สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับน้องบีมรถบ้านสมชายนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับรุ่น Mazda 2 ตัวนี้เป็นปี 2011 นะคะ ระบบเกียร์เป็นแบบธรรมดา เรามาดูด้านในกันดีกว่าค่ะ ภายในนะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ แบบ 3 ก้านนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ มีกล้องหน้ารถมาให้แล้ว ภายในสีดำสวยๆแบบนี้เลย ตัวนี้มาพร้อมกับล้อแม็กจัดทรงให้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ มาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังสามารถเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลย คนนั่งด้านหลังก็นั่งค่อนข้างสบายเลยนะคะคันนี้ เครื่องยนต์อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะคะ ลูกค้า เอาไปขับหล่อๆได้เลยค่ะ รถราคาถูกๆ ผ่อนสบายๆ ต้องคันนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ 139,000 บาท 139,000 บาท ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีประกัน ผ่อน 2,000 กว่าบาท 72 งวด ถ้าใครสนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะ